สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเราพบกับช่อง the ikk kid party วันนี้เราอยู่ใน Sim City ไปกันเลย เรามาอยู่ใน Sim City กันแล้ว เดี๋ยวเรา มาเล่นกันดีกว่า แบงค์เราเหลือ36แล้วนะ เย่ level up แล้ว ไม่ต้องคิดมากเรื่องเราอยากจะ level up เร็วๆนะครับ แค่ทำไปเรื่อยๆก็ level up เอง ผมเล่นมาจนถึงเลเวล3แล้วตอนเนี้ย ตอนที่เราลงคลิปอยู่ อะไร อันนี้ปลดล็อกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะวางสวน
สวัสดีค่ะ เรียนสายคุณวัชรพงศ์ค่ะ
แต่สวนสวยๆทั้งนั้น
จากมหกรณ์ธนาชาติโบรกเกอร์นะคะ
โอเค
เลขที่ใบอนุญาต 610449102 บันทึกเสียงเพื่อปรับปรุงการให้บริการนะคะ
เพื่อนๆช่วยเด็กคิดหน่อยนะ
แจ้ง
อันนี้ละกันเงินกี่บาทอ่ะ
ที่ถนน
200แบงค์โอ้ไม่สิไม่ต้องใช้ แล้วก็อันอื่น
ที่แล้ว
อันนี้ก็เหมือนเคยซื้อนะครับ
42 ที่เบอร์นี้นะคะ
ไว้ตรงนี้นะ เล็กไปเปล่า ไม่แน่นะ เดี๋ยวผม ไม่ใช่สิเดี๋ยว สร้างถนนเพิ่ม
ครอบครัวนี้ไปหัวหิน มีแต่คนอยากไปเที่ยวค่ะ ต้องระวังตัวเองเถอะไม่งั้นเดี๋ยวจะเที่ยว
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไอติม
The อิ๊ก kid กำลังจะช่วยเราสร้างถนนให้เสร็จกันเลยนะ โอเค เนี่ย
สวัสดีค่ะเรียนสาย
แล้วเราก็มาเล่นกัน โอเค
ธนาชาติโบรกเกอร์นะคะ เลขที่ใบอนุญาต610449102 บันทึกเสียงเพื่อปรับปรุงการให้บริการค่ะ แจ้งเรื่องประกัน
ถ้า level up เราเร็วๆเนี่ย คือเราผมดี ใช้เลยนะ
100-10 พยางค์
แต่ไม่เป็นไร
ยังสนใจให้ดูแล
อันนี้ก็แค่ลงภาค level up เฉยๆนะ
แจ้งเรื่องประกันรถโตโยต้าทะเบียนกข 750ทำประกันชั้นหนึ่งของธนาชาติไว้
ใครไลน์มา
Mardunsa.
1-10 ยังสนใจให้ดูแลกรมธรรม์ไว้
Sabib.
อื
Sarkofleb.
ก็ดีนะ
หากทราบสนใจยังไงติดต่อณัฐพรตามเบอร์นี้นะคะ
สร้างตามเขาบอก ดูเมืองเราสิ โอ้โห ตลกดีนะครับ เป็นอย่างเงี้ย โอเคครับนี่ภาคเก็บเลเวลนะครับ
เรา แต่เราใช้
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เจอแบบ
ติดตาม the kid party ด้วยนะครับ แล้วถ้าคลิปนี้ดีที่สุด ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องเลยคิดปาร์ตี้วันนี้เป็นคลิปของการสร้างบ้านโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า เราจะมาเริ่มสร้างกันเลย
ค่ะ
โอ้ไม่นะ ไม่ เราจะได้สร้างแบบนี้กันหรอเนี่ย
ชาติรถยนต์ไว้เลขที่ใบอนุญาต622 0249112บันทึกส่งให้กับคุณปาร์ตี้บริการ แจ้งเรื่องประกันรถฮอนด้าซีบี
มา
202ทำ2บวกกับธนาชาติไว้1-10 ค่ะถ้าประกันมีที่เสียประกัน100
Talas.
บาทไม่รวมพรบ ซ่อมที่กรณีถ้าเสียชีวิตมีเกณฑ์ซ่อมให้100,000
ผมต้องสร้างน้ำก่อน
เครื่องยนต์ เสียหายไฟไหม้ให้100,000เงินจ่ายได้ผ่อนประกันหมดกรณีเอกสารส่งไปให้
โอเค
ดูแล
น้ำก็จะไหลไปให้บ้านเงินอื่นได้กินกันนะครับ โอเค
ใช่
มีเด็กมาแล้ว ไม่เดินเข้านี้บ้างเลยหรือ โอเค เดินเข้าถนน
ประกันชั้นหนึ่งทำไม่ได้เราก็ปิดที่
มาเล่นสวนกันแล้ว ผมสร้างบ้านไปแล้วนะ กลับบ้านใช่ไหม
ถ้าคุณวณิชสะดวกแบบชำระเริ่มที่เดือน
ไม่ได้กลับบ้านเลยนี่
ไม่ยังไม่มี
บ้านยังสร้างไม่เสร็จ
ที่อยู่ที่เสีย ที่เบอร์พรบต่อปีใหม่รถใช้ส่งโอนได้ที่เบอร์
นะ
ชำระเงินที่ธนาคาร
โอเพนไหม
แล้วก็
เรายังไม่ได้รับกล่องอะไรเลยนะครับเมื่อกี้ผมกดรับแล้ว รับกล่องเสร็จแล้วครับ โอเคสำหรับใครที่ มีเกมนี้แล้ว สมมติโหลดมาเล่นแล้วก็ ดูคลิปนี้แล้วทำตามไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยพบกับช่อง The Kid Party ใน Sim City นะครับ วันนี้เรามาลองทำเหมือนเดิมกัน ใน Sim City
Sabib.
อันนี้อะไรเหรอ เราก็ถูกไปอันหนึ่งแล้วนะ โอเค บ้านนี้เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรนี่โอเค สร้างบ้านกันต่อ บ้าน แต่นี่เรายังไม่ใช่สร้างเมืองเลยนะเรายังหาพื้นที่สร้างบ้านอยู่ แต่ในคอมมันมีให้พื้นที่สร้างเมืองใหม่ด้วยนะแต่ผมจะต้องหา วิธีสร้างเมืองไว้ก่อน เพื่อเราจะได้สร้างเพิ่มได้ เราจะได้สร้างเพิ่มใช่ถูกต้องเราจะได้สร้างเพิ่ม เราจะต้องปลดล็อกพื้นที่ด้วยนะครับเนี่ย ไหม มันบอก unlock level 10 ก่อนน่ะพื้นที่เรามีกว้างได้แค่นี้นะ คือเราสามารถสร้างเมืองได้ขยายพื้นที่เรากว้างเพราะว่าเราจะได้มีพื้นที่สร้างเมืองได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วเวลาเรา เนี่ยไม่มีพื้นที่เก็บเลเวลไม่เก่งแล้วก็พยายามเก็บไปนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมโหลดมาเล่นแล้ว เล่นเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็ผมดีใจมากเลยตอนนั้นน่ะตอนที่ผมเพิ่งโหลดมายังไม่ได้รีวิวเกมนี้นะแล้วผมก็ชอบเล่นชอบ level up ไปด้วยโอเค เสร็จแล้วแบงค์เรา1 2เราต้องได้เงินมาเพิ่มเยอะๆด้วยนะครับพอเก็บเงินได้เกมเหมือน slow แม่เจ้ามากค่ะ slow แม่เจ้าสุดอีกแล้ว หันกลับหัวกลับหาง โอเค บ้านเนี้ยได้รับการสร้างเสร็จ
เหมือนฝนตก
ไม่ต้องไปดูคลิปโอเคไม่ต้องไปดูคลิป สร้างเพิ่มโดยเลเวล15นะคะปัญญาเมื่อกี้ โอเคไม่ต้องไปดูคลิปเลยนะ คลิปสุดท้ายก็สรุปเหมือนเดิมเลยแหละ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะเขตก่อสร้างเหรอ เก็บ ลงอันนี้ทางรถไฟ จริงๆ SimCity เนี่ยมันช่วยให้เราได้สร้างเมืองเล่นเยอะกว่านะสนุกกับเกม Sim Mobile แต่นี่เริ่มไม่สนุกแล้ว <laughs> นี่เริ่มไม่สนุกทันทีเลยในเวลาตอนแบงค์น้อย เราสร้างพื้นที่เขตของตัวเองได้นะครับ ถ้าเรา เอาอย่างเงี้ยเลยอ่ะ บ้านอยู่ใก ล้กันนะ ขอโทษครับ คือพอดีบ้านเราอยู่ใกล้กันมากขึ้นเลย โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไหน
ยังของเรา
เอ๊ะ
เออ พี่ต้องเปลี่ยนรถอ่ะ
จะไปเก็บของใหม่ที่ไหน
ก็ บางส่วนที่เปลี่ยนแอปก็ได้หรือเปลี่ยนใน YouTube ได้แล้วก็ใส่ที่เรียนแล้วก็พาไปโรงเรียน
เสร็จเรียบร้อยครับ เก่งใช่ไหมผม โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเล วันนี้เราจะมาสรุปการเรียนของ The Sim อะไรนะ The Sim City นะ เรามาเริ่มสรุปกันเลยดีกว่า สรุปหนึ่ง โอเคครับ สรุปหนึ่งเนี่ย สรุปสั้นๆนะ สรุปหนึ่งก็คือ การสร้างเมืองเพิ่ม และให้มีต้นไม้ นะ เมืองเราต้องมีต้นไม้ แต่ถ้าไม่มีต้นไม้เนี่ยแย่เลยสิ โอเค สรุปบทที่สอง ถ้าเมืองเราไม่มีตึกอะไร อยู่เลยก็คือมันจะไม่ใช่เมือง สรุปที่สาม ก็คือ สร้างเมืองและสร้างพื้นที่ให้พอเพียงสำหรับตั้งตึกตั้งบ้าน นะครับ สรุปแค่นี้พอครับโอเคหลังจากจบคลิปแล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ